สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เนี่ยเบิ่งผักคะน้า คะน้ากำลังงามซ้ำนี่ กำลังกินแซ่บกินนัว มันบ่อ่อน มันบ่อ่อนแล้วมันก็บ่แก่ อ่อนหลายมันก็ขม หลายคัก เต็มไปเบิด ป่านี่ ชายหาดนี่แม่นเบิด มันสิขึ้นเป็นบางชายหาดสมบูรณ์ขึ้นเป็นผักคะน้าข่อย ป่าของข่อยนี่แม่นเบิด เขียวๆ นี่แม่นเบิดผักคะน้าพี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย เนี่ย เจ้าสิกินหลายปานใด ตรงนี้นี่ต้นน้อยมันก็ดีนี่เด้ เบี้ยน้อยๆ เขา ฮะ แห้งตายเบิด อันนี้เบี้ยน้อยๆ เขานี่ มันอันในมันโลนมันก็เกิดใหม่ แต่ซุมนี่กอเก่ามัน เหง้าเก่ามัน มันก็เกิดใหม่ มันบ่ตายเด้พี่น้อง มันอุดมสมบูรณ์ทะเลนี่ มันหลายคัก มันเนี่ยหม่องนั้น มันเบาหม่องนั้น มาเจ้าขุดถิ่ม มันหลายหลาย ทางลงเรือเขาเจ้าขุดถิ่ม ให้เบิ่งคักๆ ดอกผักคะน้าพี่น้อง ให้เบิ่งคักๆ งามๆ เนี่ย ดอกผักคะน้าทะเลเนี่ย สะออนนำข่อยบ่ เนี่ย เจ้าสะออนนำข่อยบ่ ถ้าอยากได้ก็มาเอาเด้อ เดนมาร์กจะมันบ่อึดบ่อยาก หลายคัก อุดมสมบูรณ์บ้านเมืองเพิ่น อยากกินหยังก็ได้กินเบิด มาปลาแดกปลานัวก็เฮ็ดกินเองได้เบิด ปลาแดกก็บ่อึดกิน ปลาบ่อึด เอาปลามาเฮ็ดปลาแดกเอา ข่อยก็บ่เอาหลาย ข่อยเอาเพียงเท่านี้แหละ พอได้ไปกิน แต่นี่ก็กินบ่เบิด ข่อยก็เลยฝากหมู่ข้างบ้านนี่แหละ เอาฝากเพิ่นกินนำ บ่กินผู้เดียว โอ้ เจ้ามานำบ่ได้ก็เอาไปฝากเพิ่น เจ้าอยากกินก็ดี ให้เบิ่งคักๆ งามๆ เนี่ย หลาย บ่ต้องห่วงว่ามันสิดับแนว เพราะว่าข่อยบ่กินใบมันเนี่ย ใบมันบ่กิน ข่อยกินแต่ลำมัน ลำผักคะน้าเนี่ย โอเคเนาะ ไป เดินทางกลับแล้ว มันมีอยู่สองหม่องสามหม่องเลย แถวนี้หลายคน ขอบคุณเด้อท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมรับเบิ่งผักคะน้านำข่อย ผักคะน้าทะเล เขามีให้กินปีละเทื่อเท่านั้นล่ะ ช่วงเดือนนี้ ช่วงเดือนนี้กับเดือนที่แล้ว เจ้ามีให้กินปีละครั้ง กินก็กิน ใส่ตู้แข็งบ่ได้ดอก มันขม แฮงขมแฮง คันแช่แข็งน่ะ อันเอาไปใหม่ๆ สดๆ จั่งสิกินเลย หวานบ่ปานหยัง หวานกรอบ โอเค